คือนี้ก็ไม่ได้อยากจะขิงนะครับ แต่ว่าเข้าเกมมา สามสิบแปด วิเนี่ย ตัวอะไร <laughs> มาเลยเหรอพี่ทำไมโชคดีขนาดนี้ ส่วนโชคดีสองนั่นคือ นี่ครับเครื่องนี้นะครับ ยังไม่เคยทำระดับสูงสุดนะครับ Secret เจ้าโทโบ สี่พัน ครับไม่ใช่ สามพัน อีกแล้ว <laughs> จากจากรถไฟกลายเป็นรถไฟฟ้าไข่คิดเนี่ย <laughs> ใช้เจ้าจีราฟด้วย แล้วก็ใช้เจ้าเทอร์โบ สามพัน สองตัว โอ้ เป็นเรื่องดีมากนะครับ เพราะว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Secret เลยนะครับในการทำอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับอันนี้ เดี๋ยวลองดูซิว่าเจ้าเทอร์โบ สามพัน เนี่ยเรามีครบไหมนะ แล้วก็ครั้งก่อนก็รวมเจ้าตุงกลายเป็นตุงหน้ามึนไปเลย <laughs> ตุงหน้าสงสารมากตัวนี้เอาโอเค รหัสเรานะครับจีราฟเพิ่งมาตัวหนึ่ง ขาดอีกตัวนึงครับจีราฟแล้วก็เทอร์โบ สามพัน สองตัวนะ หาแป๊บหนึ่งผมเคยเก็บเอาไว้ น่าจะครบมั้งจีราฟจีราฟเทอร์โบ สามพัน ไม่มีอ่ะบ้านนี้ไม่มีครับ โอ้จีราฟเยอะจัดจัดบ้านนี้ <laughs> เนี่ยครบแล้วครับสองตัว แล้วเจ้าเทอร์โบ สามพัน ล่ะ ครบไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะเวลาเวลาเหลือสิบห้านาที <laughs> ทันกี่โมงเนี่ย เฮ้ยไม่ทันเนี่ย โอเค รีบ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 ใส่จีราฟตัวนี้ละกันเอา
Girafa celeste.
อืมจีราฟฟาเซเรคเทครับ บ้านหลังนี้ โอ้จีราฟผมก็มีครับบ้านหลังนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าเทอร์โบ สามพัน เนี่ยไม่มีเลยนะ <laughs> ไม่นะ ผมเก็บเอาไว้ไหมนะ ลืมไปแล้วอ่ะ
Girafa celeste.
อืม เดี๋ยวนะ <laughs> กำลังจะพิมพ์รหัสเลยกำลังหาอยู่เลย
Girafa celeste.
ว่าเรามีเจ้าเทอร์โบ สามพัน ไหมมาอีกตัวครับจีราฟอือสองตัวแล้วคลิปนี้ไม่ไม่ต้องเปิด Robux ก็ได้นะเอาจริงๆถ้าแค่โชคดีก็พออืมรหัสสุดท้ายของผมครับ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยเราผมจำได้แล้วนะครับ ผมเอาไป rebirth โอ้ rainbow ครับ บ้าน rainbow ยังไม่ได้ เก็บเลย <laughs> โอ้โชคดีชะมัดอ่ะโชคร้ายยังมีโชคดีครับ เนื่องจากเจ้าโทโบ สามพัน เนี่ย ผมไม่เก็บเอาไว้ แล้วก็เอาไป rebirth หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้เหลือเวลา ยี่สิบ วิอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาตัวใหม่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับบัมโอ้เป็นเจ้าโอดินดินดินดุนแบบแบบ <laughs> เป็นแบบ Strawberry ครับตัวนี้ โอ้น่ารักชะมัดเลยอ่าโอเค ดินดินดุนสามตัวแล้วก็สไปโนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ มีมีเป็นร้อยมีเป็นร้อยนี่ครับผม <laughs> มีแน่นอนนะครับ ส่วนโอ้ดินดินดินดุนบดินดินดินดุนเนี่ย จะหาได้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยครับบ้านเราโถอ่ะโอเค ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เวลาตอนนี้เนี่ยเหลือน้อยมากๆนะครับ ประมาณสี่นาทีสี่สิบห้าวินะครับ ไม่รู้ทันไหมเนี่ยไม่ <laughs> เน่เน่เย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 ่ผมไปหามานะครับ หาซื้อมาเลยนะครับ เพราะว่าดินดุนเนี่ย ผมไม่มีเลยครับทุกคนสี่นาที <laughs> เดี๋ยวต้องย้ายไปในรหัสจริงอีกนะครับ
O din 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 dun.
อ่ะด่วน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 อ่ะครบเลยครับสามตัวไปทุกคนเร็ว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 โอเค เรียบร้อยครับสลับ ไอ ดี แป๊บหนึ่งด่วน <laughs> ตัวแรกของ secret ของเราเนี่ยครับที่จะรวมร่างนะครับรวมร่าง secret ตัวแรกของรหัสผมเลยนะโอเคเรียบร้อยมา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  ขอเลยได้ไหมด่วนเลยด่วนจีดีจวนแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราใส่เจ้าตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับเขาบอกว่าใช้เจ้าแซมมี่นะครับหรือว่าแมงมุมแซมมี่นั่นเองนะครับไปด่วนด่วนด่วนแมงมุมแซมมี่ผมน่าจะมีนะหรือไม่มีอ่ะ ไม่มี <laughs> ผมไม่มีแมงมุมแซมมี่อ่ะเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้ไง ไม่เป็นไรรหัสอีกอันนึงก็มีแมงมุมแซมมี่อยู่ครับอ่ะรีบขายตัวก่อนทันไหมเนี่ยไม่รู้ครับทุกคน ไปด่วนเลยด่วนเลย นี่รหัสของน้องแยมนะครับมีเจ้าแมงมุมแซมมี่ด้วยนะครับทุกคนเราขโมยแล้ว
O din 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 dun.
ยัดตู้เลยได้ปะ <laughs> เฮ้ยสองนาทีผมว่าไม่ทันแน่เลยเออไม่นะไม่นะเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าด่วนอีกด่วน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 กว่านี้อีกด่วนกว่านี้อีกวิ่งเร็วเข้าเราวิ่งเร็วเฮ้ย
O din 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 dun.
เลิกขาสั้นแล้ววิ่งเร็วเหลือเหลือสองที่ <laughs> ทันไหมเนี่ยอีกตัวครับดินดุนโอ้อยู่ลึกซะด้วยอยู่ลึกซะด้วย มาเร็ว
O din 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 dun.
ดินดุนมาเร็วดินดุนดุนดุน ข้างบนฐานพอนะโอเคแซมมี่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 ใส่หมวกช่างมันช่าง
Sammini Spiderini.
ช่างแซมมี่ใส่หมวกไม่สน <laughs> เอาเอาตัวผสมด่วนเลยโอเคเร็ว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 นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวนี่ไงโยกมาปุ๊บปั๊บรับโชคหมุนมาปุ๊บวิ่งวิ่งด่วนติดทางลัดลัดทางด่วนปึ๊บหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอือหืออืมขอบคุณ เอฟ ซี มากแซดบอยแซดบอยที่ช่วยให้กำลังใจ <laughs> ทำไมมันจะลุ้นขนาดนี้ โอ้โหแค่จะทำตัวรวมทำไมต้องลุ้นไปเข้าไปเข้าไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเอาไว้ใส่ครับ อ่า เรียบร้อยอีกนาทีอีกกี่นาทีนาทีครึ่งอีก <laughs> อีกนาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวไปวิ่ง วิ่งด่วนวิ่งด่วน <laughs> วิ่งด่วนจีโอเคโอเคโอเคดุนมาแล้วครับได้ดุนแล้วได้ดุนแล้วนาทีเดียวไม่เหลือไม่ถึงเหลือ ดุนอีกตัวอยู่ไหน อ๋อ ผมไม่ได้ใส่แซมมี่ที่เหรอโอเคโอเคโอเคแซมมี่แซมมี่เอา เหลือห้าสิบวิโอ้เมื่อกี้สับสนเกือบไปเกือบโดนเออ โอเค โอ้ย <laughs> มาแล้วครับ Strawberry อ๋อโอดินดินดุน Strawberry ชื่อจริงคือฟาโกรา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  <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย มาแล้ว โอ้ยเกือบไม่ทันทุกคน <laughs> เย่แซดบอยเราทำทันแซดบอยหาวัสดุนะครับยากเย็นเหลือเกิน กว่าจะได้ครบนะครับทุกคนน้องแซมมี่ดีนะรหัสนี้ยังมีเจ้าแซมมี่แมงมุมอยู่ไม่งั้นไม่ทันแน่นอนครับเปลี่ยนรหัสไม่ทันแล้วโอเคครับตัวแรกครับ นี่คือ Secret นะครับรวมร่างในตู้ craft mutation เนี่ยตัวแรกในชีวิตผมนะครับดูซิว่า ราคาเขาเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับเอาต้องรอชั่วโมงกว่าด้วยเหรอเห็นเมื่อกี้หนึ่งนาทีโอ้ <laughs> Robux แน่นอนเลย โอ้ขอบคุณครับ โอ้กาแล็กซี่แบบนี้มีโอกาสได้ โอ้โห สองร้อยกว่า Robux เลยเหรอจัดไป ดูซิว่าจะคูณสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ต่อวินาทีนะครับ ขอให้เกินสิบล้านอ่ะก็โกงแล้วนะทุกคนนะ <laughs> แค่เกินสิบล้านก็โกงแล้วนะครับ งั้นยัดเลย Robux จะเป็นยังไงปึ๊บ มาดูซิ ขอดูกระบวนการทำหน่อย
Tragola la la la.
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดแบบ โอ้ติด Strawberry ติด เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ติดกาแล็กซี่ด้วยเหรอ เอฟ ซี บอกว้าวเลยครับ ว้าวใช่ไหมว้าวว้าวเลยใช่ไหมอ๋อเข้าใจเลยครับ Secret ติดหมวก คือ ยิ่งตัวที่เราเอาไปผสมเนี่ย ติดสถานะเยอะเนี่ย เห็นไหมมีหมวกมีอะไรเนี่ย คือเขาจะ craft กันเลยครับ <laughs> เขาจะรวมกันเลย โอ้ย ใช้ได้เลยตัวนี้ โอ้โห ดินดุนตัวแรกครับ นี่คือน้อง Strawberry ดินดุนนั่นเองนะครับ รวมกับดุนนะครับสามดุน <laughs> ทำไมแปลก <laughs> ดินดุนสามตัวนะครับ แล้วก็รวมกับน้องแซมมี่นะครับ น่าจะทำง่ายที่สุดนะ เออ ราคาเลยอาจจะยังไม่พุ่งกระฉูดนะครับหนึ่งวิเนี่ยประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านนะครับ อ่า ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมมา rebirth แล้วก็ไปตบเด็กดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าตัว brainrot เนี่ย ตัวต่างๆเนี่ยสำคัญนะทุกคนนะ เราจะต้องไปขโมยเลยครับ เพราะว่าผมโดนขโมยมามากเกินไป <laughs> คลิปหน้าเจอกัน rebirth ครั้งต่อไปมี อาร์ พี จี ด้วย <laughs> บ้านบ้านเด็กระเบิดแน่นอนครับทุกคน โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับ